ท่านผู้ฟังเคยเห็นคนที่มีอารมณ์เศร้าใจ เสียใจแบบสุดๆ แล้วก็พลิกอารมณ์กลับมาดีใจแบบสุดเหวี่ยง ภายในชั่วลมหายใจเดียวไหมครับ ผมคิดว่าคงไม่มีใครทำได้ หรือถ้ามีก็คงเป็นโรคไบโพล่า หรือไม่ก็เป็นคนวิกลจริตนะครับ แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มีเหตุการณ์คล้ายๆกันเกิดขึ้น แต่จะเป็นแบบใดอย่างไรนั้น เตรียมหมอนให้พร้อมและมานอนฟังกันเลยครับ ในตอนที่ชื่อว่า เอ็กโค นางไม้คลื่นเสียงพลังวิญญาณ ยาน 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 ท่านผู้ฟังอาจรู้จัก เอ็กโค ว่าคือเสียงสะท้อนที่ก้องดังต่อเนื่องกันไปนะฮะ หลังจากการเปล่งเสียงเพียงครั้งเดียว ในตามธรรมชาติเนี่ยมักจะพบได้ตามถ้ำหรือตามเหวลึกๆนะครับ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ประวัติที่มาที่ไปว่า เอ็กโค เนี่ยเป็นชื่อของนางไม้ตนหนึ่งที่อยู่ในแถบป่าเขาคิเทรอน จากเรื่องของตำนานเทพกรีก วันนี้ผมก็จะนำชะตาชีวิตอันเป็นไบโพล่าของนางมาเล่าให้ฟังนะฮะ ตำนานบอกไว้ว่านางไม้เอ็กโคเป็นนางไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยสวยสดงดงามนะฮะ แล้วก็จัดได้เลยว่าอยู่ในระดับของนางเอกละครหลังข่าวหรือไม่ก็ระดับซูเปอร์โมเดลกันเลยทีเดียวนะฮะ เหล่าพวกเทพเจ้าหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยก็มักจะมาชอบพอตัวเธอกันมากมาย และก็พร้อมจะเป็นตัวเลือกให้เธอเกี่ยวแขนไปเป็นคู่ครองนะฮะ แต่แบบว่านางเอกสวยเลือกได้อย่างเธอเนี่ยก็เลยยังไม่ปักใจชอบใครสักคนหนึ่งเลย นางไม้เอ็กโคและผองเพื่อนเนี่ยมักจะอยู่รวมกันเป็นแก๊งนะฮะ ซึ่งเป็นสาวงามตัวท็อปๆของป่านะฮะ ซึ่งมีจำนวนถึง สิบสอง นางด้วยกัน ตั้งชื่อเล่นๆแล้วว่าแก๊ง The Star of Forest นะครับ หรือแปลเป็นไทยว่าแก๊งรวมดาวสาวสวยแห่งป่าคิเทรอนนะครับ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยนางก็มีนิสัย friendly นะครับ entertain เก่ง ถ้าหากเปรียบเป็นยุคปัจจุบันนางก็คือสุดยอดสาวเอ็นเลยทีเดียว และก็เธอเนี่ยยังมีน้ำเสียงที่ไพเราะน่าฟัง เธอจึงมักจะชอบพูดคุยช่างจ้อช่างเจรจา พูดจนลิงหลับ พูดจนน้ำไหลไฟดับไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย เรียกว่าเอาทุกสุภาษิตมัดรวมกันเนี่ยยังเปรียบไม่ได้กับความพูดเก่งของเธอได้เลยนะฮะ พวกบรรดาเหล่านางไม้เพื่อนๆของเธอ เทพต่างๆ รวมถึงสรรพสัตว์ในป่าเนี่ยมักจะมาขอร้องให้เธอเนี่ยร้องเพลงหรือเล่านิทานให้ฟังอยู่เนืองๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง เพลงสตริง เพลงพื้นบ้าน เพลงฉ่อย เพลงสากล หรือแม้กระทั่งหมอลำซิ่ง เธอก็อาจจะร้องให้ฟังได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเธอไม่เคยปฏิเสธนะฮะ เธอจึงมีมวลมิตรมากมายที่อยู่ในป่านั้นนะครับ การที่เธอพูดมากเกินไปนั้นก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของเธอ แต่ก็มักจะมีคนที่ชอบฟังนางพูดไปเรื่อยอยู่เหมือนกัน หนึ่งในคนที่ชอบฟังนางพูดนะครับ ก็คือเทพีอโฟไดต์หรือว่าเทพวีนัส ซึ่งมักจะลงมาสนทนาเม้าท์มอยกับพวกนางไม้อยู่เสมอ หัวข้อหลักๆที่นางพูดคุยกัน ก็จะเป็นเรื่องที่น่าจะเดาได้ไม่ยากนะฮะ ก็คือ เรื่องเมามอยหอยสังแบบผู้หญิงผู้หญิงนะครับ เคล็ดลับการดูแลความสวยความงามต่างๆนานา แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเอ่ยชื่นชมสรรเสริญถึงบุคคลที่สามกันอย่างออกรสออกชาติในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะจริงหรือเท็จนะครับ หรือเรียกภาษาชาวบ้านแบบเราๆก็นินทานั่นเองนะฮะ พวกนางมักจะเมาเรื่องความรักๆใคร่ๆของเหล่านางไม้เทพเจ้า หรือเทพีองค์นู่นองค์นี้ พวกนี้แหละครับที่ฟังแล้วไม่เบื่อ เป็นลักษณะนิสัยของสาวๆเหมือนแทบจะทั่วโลกเลยนะฮะ และแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งในหัวข้อเมาส์เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม นางเอ็กโคเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องเมาส์เพื่อนๆของนางในแก๊งให้ฟังนะครับ ว่าเพื่อนๆของนางในแต่ละวันเนี่ยโอ้ยุ่งวุ่นวายมากกับการรับโทรศัพท์มาผู้จัดการละครโทรมานะ ขอร้องไปแคสนางเอกละครบ้างละ ซีรีส์บ้างละ ภาพยนตร์โฆษณาบ้างละ ไม่หวัดไม่ไหว อันนี้ผมเปรียบเปรยเฉยๆนะครับ ว่าพวกนางสวยขนาดนางเอกนะฮะ อย่าเพิ่งคิดเป็นจริงเป็นจังนะมาขอเบอร์โทรศัพท์กับผมนะ เทพีอโฟไดก็ตั้งอกตั้งใจฟังนางเล่าอย่างเพลิดเพลินแล้วจึงถามไถ่เรื่องราวความรักที่นางเอ็กโคเนี่ยได้เคยช่วยให้นางไม้หลายๆตนได้สมหวังไปแล้ว ทีนี้เทพีอโฟไดก็เลยอยากจะช่วยเอ็กโคบ้างเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจอันดีงาม ให้สมกับการที่ได้รับมงกุฎเป็นเทพแห่งความรักทั้งที นางก็เลยลองถามนางไม้เอ็กโคในแบบ musical ว่า บอกฉันมาสิเอ็กโค ว่าเธอแอบสนใจใครบ้างไหม ไม่ว่าชายผู้นั้นจะเป็นมนุษย์หรือเทพ ขอเพียงเธอบอกชื่อของเขามา แล้วฉันจะให้คิวปิดบุตรตัวน้อยๆของฉัน ไปยิงธนูรักใส่อกชายผู้นั้น แล้วจะทำให้เขานั้นรักหลงเธอจนหมดหัวใจหัวปากหัวปั๊มเลยนะจ๊ะ ขออนุญาตเกลียดเสียงร้องของเทพีวีนัสแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นางไม้เอ็กโคก็ได้แต่ยิ้มเขินอายแล้วก็ตบมือ บ้าพระนางก็ไม่มีหรอกเจ้าค่ะ ข้าอยากให้โฟกัสที่เรื่องงานมากกว่าเจ้าค่ะ และนางก็หัวเราะเบาๆ <laughs> ตอนนี้ยังไม่พบชายที่ถูกใจ ฉันกลัวว่าความรักกับเหล่าเทพหรือผู้ชายเหล่านั้นจะไม่จีรังยั่งยืน เพราะชายทุกคนที่ข้าพบก็ยังไม่มีใครงดงามเท่าชายในฝันของฉันเลยสักคนเลยเจ้าค่ะ แต่ถ้าหากเวลานั้นมาถึง ข้าสัญญาข้าจะให้ท่านช่วยแน่นอนจะมาคะ เทพีอโฟไดก็ตอบว่า ก็ได้ตามที่เจ้าปรารถนา แต่อย่าลืมนะว่าโอกาสที่ดีที่สุดน่ะอาจจะปรากฏแค่ครั้งเดียว และข้าพร้อมช่วยเสมอ แต่อย่าให้ข้ารอนานนักแล้วกันนะ ครั้นพอเทพีอโฟรไดต์กลับไปยังยอดเขาโอลิมปัส ก็บังเอิญได้เจอกับมหาเทพซุสเข้า มหาเทพซุสก็เลยทักทาย วันนี้ไปเที่ยวที่ใดมาหรือเทพแห่งความรัก ซุสเอ่ยถาม ข้าแต่มหาเทพ ข้าไปพบเหล่าเพื่อนนางไม้ แล้วก็คุยกันตามประสาหญิงสาว เรื่องเคล็ดลับความสวยความงาม แล้วก็อะไรต่อมีอะไรเจ้าค่ะ แล้วนางก็เผลอหลุดปากเล่าให้ฟังไปว่า มีนางไม้ที่เทือกเขาคิเทรอนมากมายหลายนาง ทั้งสวยงามหยดย้อยหยาดเยิ้ม ก็เพราะว่าพวกนางใช้รองพื้นและครีมกันแดดประทินโฉมอยู่ทุกวัน ผิวของพวกนางนั้นจึงขาวใสไร้ฝ้าแดด ผิวขาวอมชมพูตลอดทั่วใบหน้า มหาเทพซุสได้ฟังดังนั้น ก็นึกภาพตามแล้วก็บังเกิดจิตเสน่หา อยากพบอยากเจอเหล่านางไม้พวกนั้นขึ้นมาทันที และต้องการจะพิสูจน์ว่าสวยงามสมคำร่ำลือจริงหรือไม่ มหาเทพซุสคอยหาจังหวะตอนที่เทพีเฮราเผลออยู่หลายวันกว่าจะมีโอกาสที่เหมาะๆ ครั้งนี้เขาอาศัยจังหวะตอนที่เทพีเฮราเผลองีบหลับตอนกลางวันหลังเสวยพระกรยาหารมื้อเที่ยง เขาจึงรีบควบราชรถม้ายี่ห้อแลมโบ้ พาหนะคู่ใจบึ่งลงไปยังเทือกเขาคิเทรอนทันที ระดับมหาเทพลงมาเองทั้งทีจะมาแบบเงียบเชียบก็ไม่สมพระเกียรติใช่ไหมครับ เขาจึงมาพร้อมกับแสงสว่างออร่าแผ่กระจรกระจายเด่นชัดเป็นอุกกาบาตลงมาจากสวรรค์เลยทันที เมื่อราชรถของมหาเทพซุสมาจอดยังที่ป่าคิเทรอนแล้ว เหล่านางไม้นางพรายและก็เทพทั้งหลายที่อยู่ในป่านั้น ต่างพากันออกมาต้อนรับจนครบทุกตัวทุกตนกันเลย ซุสจำแลงร่างแบบมนุษย์ธรรมดาธรรมดาดับรัศมีเทพทั้งหลายลง ดูผิวเผินก็มองไม่ออกว่าเป็นเทพ ซึ่งเขาก็ไม่ต้องการให้สะดุดตาอยู่แล้ว เพราะว่าต้องการจะหลบจากเฮรานั่นเอง โดยไม่รอช้า เขาถามหาแก๊งสาวนางไม้เอ็กโคและผองเพื่อนว่าอยู่ที่ไหนให้รีบออกมาพบ เหล่านางไม้สาวๆระดับท็อปของป่าก็ค่อยๆก้าวออกมาให้ซูสดูตัวทีละนางทีละนางจนครบโหล ซูสเห็นหน้าตาของพวกนางตั้งแต่หัวแถวจรดหางแถวแล้วก็เอามือปาดน้ำลายอยู่แวบหนึ่ง แล้วก็ออกลีลาเจ้าชู้เกี้ยวพาราสีว่าป่าจะเลี้ยง แล้วก็พาพวกนางทั้งคณะเนี่ยไปเล่นน้ำตกกัน โดยการเสกเสื้อผ้าชุดบิกินี่สวยๆงามๆ รวมทั้งมอบเครื่องประดับล้ำค่าแก้วแหวนเงินทองสร้อยคอ นาฬิกามือถือจิปาถะให้พวกนางด้วยนะ ซึ่งพวกนางไม้เหล่านั้นก็ยินดีดีใจเป็นอย่างมาก นานๆทีมีป่ามาเปย์ให้ถึงที่แบบไม่อั้น มีแต่นางไม้เอ็กโคคนเดียวอะที่นางไม่พึงปรารถนา นางจึงค่อยๆเดินเลี่ยงหนีออกมานะครับ กล่าวถึงราชินีเฮรา หลังจากตื่นขึ้นจากการ sleep ในยามบ่ายแล้วก็บิดขี้เกียจซ้ายทีขวาที หันมองหาพระสวามี เอ๊ะ ผัวฉันหายอีกแล้วนี่ พอไม่เจอพระนางก็งุนง่าน แล้วก็เริ่มจะหงุดหงิด เดินไปหายังทั่วพระราชวัง แล้วก็ยังไม่เจอ จากนั้นก็เอะใจแล้วก็เดินตรงไปยังโรงเก็บราชรถ ก็พบว่าว่างเปล่า ราชรถไม่อยู่ พระนางก็ไฟลุกออกหูเลย อุเม เจ้าสวามีตัวดี แอบหนีไปบ้านเล็กบ้านน้อยอีกแล้วสินะ เผลอนิดเผลอหน่อยเป็นไม่ได้เชียว แวบไปตลอด ฮึ หลังจากนั้นนางจึงเรียกพวกนิ้มสาวรับใช้ในพระราชวังโอลิมปัสมาถามว่าเห็นราชรถของซูสเนี่ยไปทางไหน ซึ่งนางนิ้มบริวารนั้นก็ไม่มีใครที่จะกล้าปกปิดพระนางหรอก เพราะว่ารู้ฤทธิเดชดี หากพระนางไม่พอใจแล้วก็แม่สาปเป็นว่าเล่นเลยทีเดียว แล้วก็คำสาปทั้งหลายจากพวกเทพเนี่ยแก้ไม่ได้ด้วยนะ ต่อให้ตัวเองสาปแล้วก็แก้ของตัวเองก็ไม่ได้นะฮะ จริงๆแล้วนะครับ พวกตำนานเทพกรีกเนี่ยก็ขยันสาปกันเหลือเกิน สาปกันเก่ง บางทีโลกก็วุ่นวายยุ่งเหยิง เพราะว่าพวกเทพเนี่ยฮะสาปกันไปสาปกันมานี่แหละครับ ทีนี้เมื่อพระนางเฮรารู้แล้วว่าพระสวามีจอมเจ้าชู้เนี่ยแอบหนีไปเที่ยวป่า แต่ก็เพราะว่าพระนางเนี่ยดันลืมติด จี พี เอส ไว้ที่ราชรถ ก็เลยไม่รู้พิกัดว่าอยู่ตรงไหนแน่ ทำให้นางเนี่ยต้องเดินลุยทางหาป่า ไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ลุยป่าหาทางไปเองเรื่อยๆ นางนี่มาพร้อมรัศมีเทพเลยนะฮะ รัศมีสว่างไสวเจิดจ้า พร้อมด้วยขบวนนางอัปสรที่ตามท้ายแถวยาวถึงห้าร้อยนางเลยนะฮะ ใครอย่าได้มาแหย่มเชียวแม่พร้อมชี้นิ้วสาบทันที โดยไม่ต้องพึ่งไม้กายสิทธิ์แบบแฮร์รี่นะฮะ นางจึงเดินหาอย่างไร้อุปสรรคใดๆมาขวางทางได้ ช่างน่าบังเอิญเสียจริงๆ ที่นางไม้เอ็กโคเนี่ยก็เดินมาปะหน้าให้พอดิบพอดี พระนางเฮล่าก็เห็นเข้าซะแล้ว ไอ้ครั้นนางจะวิ่งกลับไปบอกบรรดาเพื่อนๆนางไม้ก็ไม่ทันซะแล้วสิ นางจึงรีบเดินไปดักหน้าเทพีเฮรา ย่อตัวทำความเคารพอย่างสุภาพแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอันไพเราะแต่แกล้งเปล่งเสียงให้ดังๆว่า น้อมคารวะแด่องค์ราชินีเฮรา ข้าขอต้อนรับสู่ผืนป่าคิเทรอน ข้ายินดีเหลือเกินที่ท่านเสด็จมาที่นี่เพคะพระราชินีเฮรา ขออนุญาตกรีดเสียงตัวเองอีกสักรอบนะครับ แปดหลอดเสียเหลือเกิน <laughs> เอาละ พอราชินีเฮราได้ยินเสียงดังเช่นนั้นก็ตกใจชะงัก แล้วก็ดุเอ็กโคไปว่าเงียบนะ ข้ากำลังจะมาจับผิดเจ้าสวามีตัวดีกับพวกนางบำเรอให้ได้คาหนังคาเขา เจ้าหลีกไปเดี๋ยวนี้ นางไม้เอ็กโคแทนที่จะเชื่อฟังพระนางแต่โดยดี นางกลับยืนนิ่งขวางไว้ทั้งๆที่กลัว แล้วก็พูดต่อไปอีกว่า วันนี้ช่างเป็นวันที่ดีเสียเหลือเกิน เป็นวันที่ข้าควรภูมิใจที่ข้าได้ต้อนรับเทพผู้ยิ่งใหญ่ถึงสองพระองค์ เมื่อครู่องค์ราชันมหาเทพซุสก็เพิ่งผ่านมา และถามหาท่านด้วยเจ้าค่ะ อะไรนะ เทพีเฮราจ้องหน้านางไม้เอ็กโค ซุสน่ะเหรอ ถามหาข้า ฮึ แสดงว่าเขามาที่ป่านี้จริงๆด้วยสินะ เทพีเฮราเลิกคิ้วถามอย่างข้องใจ นางไม้เอ็กโคกลืนน้ำลาย เหงื่อซึมๆนิดหน่อย ก้มหน้าก้มตาตอบเสียงสั่นๆว่า ใช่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 เจ้าค่ะ มหาเทพซุสบอกกับข้าว่า หากเห็นท่านผ่านมาทางนี้ ช่วยบอกว่าเขาต้องการจะมอบเครื่องประดับที่เขาทำเองให้แก่ท่าน ข้าจึงรับคำสั่งและรอคอยพระองค์อยู่ตรงนี้จะมาคะ เทพีเฮราก็จ้องหน้านางไม้เอ็กโค แล้วก็บอกว่าหล่อนมีพิรุธนะ จริงหรือ ไม่น่าเป็นไปได้ แล้วมหาเทพอ่ะ เข้าไปทางไหนแล้วล่ะ แหมเล่าไปก็ inner มาเต็มเหมือนกันนะฮะผมเนี่ย หลังจากที่มหาเทพซูสเก็บวัตถุดิบบางอย่างได้ครบแล้ว องค์มหาเทพก็เสด็จกลับไปยังเขาโอลิมปัสแล้วเพคะ นางเอ็กโคเงยหน้าตอบพลางยิ้มเล็กน้อย กลบเกลื่อนข้อพิรุธแฮ่ๆแม้ว่าพระนางเฮราไม่อยากจะเชื่อ แต่พอได้ฟังดังนั้นก็อดปลื้มในใจไม่ได้ เพราะแอบคิดว่าซูสเนี่ยมีน้ำใจกับนาง กระทั่งลงมาหาวัตถุดิบเอาไปทำเครื่องประดับแบบ handmade ให้ด้วยตัวเองเลย นางจึงกล่าวขอบคุณเอ็กโค อืม ขอบใจนะยะแม่คุณ แล้วนางก็กลับไปสู่เขาโอลิมปัส แหม พวกเทพในตำนานกรีกนี่ก็หลอกง่ายเหมือนกันนะฮะ นางเอ็กโคเห็นเทพีเฮรากลับไปโอลิมปัสแล้วก็โล่งอกถอนหายใจยาวอย่างทีเดียว ทีนี้มากล่าวถึงฝ่ายมหาเทพซูสบ้างนะฮะ หลังจากที่เขาได้ยินเสียงส่งสัญญาณของเอ็กโคที่ร้องเตือนซะดังลั่นป่าขนาดนั้น เขาก็รู้เลยว่าเมียมาตามแน่นอน ขืนอยู่ตรงนี้อีกแล้วก็ได้เละเป็นโจ๊กแน่ๆ เขาจึงรีบพลางตนเองแล้วก็สั่งให้เหล่านางไม้ทั้งหลายนางนั้นนะไปแอบให้หมด หลังพุ่มไม้บ้าง หลังโขดหินบ้าง ซ่อนตัวหลบอยู่ในลำธารบ้าง เมื่อนางเฮราจากไป ซูสก็ออกมากล่าวขอบคุณเอ็กโคที่ช่วยส่งสัญญาณให้หลบได้ทัน เขาจึงถอดแหวนแซฟไฟร์ที่สวมอยู่นั้นให้แก่เอ็กโคไป เพื่อเป็นการตอบแทนการช่วยเหลือให้รอดตุยในครั้งนี้ แต่จากนั้นก็ยังไม่เข็ดอีกนะ เพราะเทพบุตรซูสเนี่ยแทนที่จะรีบกลับโอลิมปัส ทั้งๆที่เมียหลวงอุตส่าห์มาตามถึงที่ เขากลับลงไปเล่นน้ำในลำธารต่อกับเหล่านางไม้นางพราย อย่างสนุกสนานสบายใจเฉิบ โดยที่เอ็กโคไม่ได้สนใจที่จะเล่นน้ำด้วยนะฮะ นางก็ค่อยๆเดินหลบหนีออกไปจากบริเวณนั้นนะครับ ฝ่ายราชินีเฮราเมื่อกลับไปถึงเขาโอลิมปัส นางก็วิ่งลันลาเพื่อตามหาพระสวามี เพราะคิดว่าเล่นซ่อนหาในพระราชวัง นางก็วิ่งหาไปยังห้องต่างๆทั่วทั้งพระราชวังจนเหนื่อย แต่ก็ไม่พบซูสสักที่เลย พระนางจึงเริ่มรู้ตัวแล้วว่าสงสัยจะถูกนางไม้หลอกเขาให้แล้ว ด้วยความพิโรธคุกรุ่นขึ้นมาในดวงจิต นางจึงรีบรุดกลับไปยังป่า ซึ่งได้เห็นเอ็กโคนั้นกำลังเดินพลางชื่นชมแหวนแซฟไฟร์วงใหญ่ที่ส่องประกายงดงามบนนิ้วของเธอ แน่ละ ราชินีเฮราย่อมจำแหวนวงนั้นได้แน่นอน เพราะเธอเห็นมันทุกวัน และก็รู้ได้ทันทีเลยว่านางเอ็กโคตัวดีโกหกเธอซะแล้ว แล้วแหวนวงนั้นก็คงจะเป็นรางวัลจากซุสเป็นแน่ และแล้วก็ถึงเวลาโชคชะตาพาซวยของนางไม้เอ็กโค น้อยแน่ นางภูตไม้ต่ำทราม พระราชินีเฮราตวาดก้องป่า นางไม้เอ็กโคตกใจจนแหวนหล่นออกจากมือเข่าอ่อนทรุดลงไปกองแทบพื้น เมื่อรู้ว่านางถูกจับโกหกได้ซะแล้ว เจ้ากล้าบังอาจหลอกลวงข้านะ ดีละ แหวนวงนั้นซุสให้รางวัลเจ้าแล้ว ข้าก็จะให้รางวัลแก่เจ้าอย่างสาสมเช่นกัน เจ้าภูมิใจในเสียงอันไพเราะของเจ้านักไม่ใช่หรือเอ็กโค เจ้าใช้เสียงของเจ้าเพื่อโกหกหลอกลวงข้า แล้วราชินีเฮราก็ใช้นิ้วประกาศสิทธิ์ชี้ไปยังร่างของนางไม้เอ็กโค แล้วกล่าวคำสาปด้วยเสียงอันดุดันไม่เกรงใจใครว่า ข้าขอสาปเจ้า ต่อไปนี้เจ้าจะไม่สามารถเริ่มต้นพูดกับใครได้ เว้นเสียแต่คำสุดท้ายของคนอื่นๆที่เจ้าได้ยิน ไม่นะเพคะ อย่านะ หม่อมฉันยังมีเพลงอีกหลายอัลบั้มที่ยังไม่ได้ร้องเลยนะเพคะ นางไม้เอ็กโคเอ่ยร้องขอความเมตตา แต่เชื่อ no สน don't care สิ้นคำสาปอันศักดิ์สิทธิ์นั้น หมอกสีดำก็พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินห่อหุ้มร่างของนางเอ็กโคเอาไว้ แล้วก็พุ่งหายเข้าไปในจมูกและก็ลำคอของนาง นางไม้เอ็กโคพยายามอ้าปากร้องขอความเมตตา แต่ทว่าเธอไม่สามารถเปล่งเสียงใดๆออกมาได้อีกแล้ว ราชินีเฮราก็กล่าวอย่างสาแก่ใจว่า นี่คือรางวัลตอบแทนที่เจ้าชอบแส่ยุ่งเรื่องของคนอื่น ต่อไปเจ้าจะโกหกใครไม่ได้อีกตลอดไป ตลอดไป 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 เอ็กโคพูดตามคำสุดท้ายของเทพีเฮรา พลางสะอึกสะอื้นร่ำไห้ที่แม้แต่ไม่มีเสียงสะอึกสะอื้นใดๆออกมาเลย พระราชินีเฮราก้มเก็บแหวนแซฟไฟร์ขึ้นมาจากพื้น มองเอ็กโคแล้วก็ยิ้มเยาะ พลางหัวเราะอย่างสะใจ คราวนี้ต้องขออัญเชิญเทพีเฮราตัวจริงมาหัวเราะนะ หลังจากที่ราชินีเฮราหัวเราะอย่างสะใจและบ้าคลั่งนั้นแล้ว ก็หายวับกลับไป ปล่อยให้นางไม้เอ็กโคนั่งร้องไห้ฟูมฟายแบบเงียบๆไม่มีเสียง ซึ่งเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อยู่ณโคนต้นไม้ใหญ่นั้นอีกพักหนึ่งเลยทีเดียว และแล้วโชคชะตาของนางก็พลิกกลับทำให้นางจะเป็นไบโพล่าได้อีกหนึ่งครั้งนะฮะ เพราะว่าในวันนี้เองมีเจ้าชายหนุ่มรูปหล่อ ชรอยว่าจะเป็นหล่อที่สุดในโลกนะฮะ เพราะว่าพกดีกรีเป็นถึงมิสเตอร์ยูนิเวิร์สนะครับ ตามตำนานเนี่ยให้ชื่อว่าเจ้าชายนาซิสซัสนะครับ ผู้ซึ่งว่ากันว่าความงามของเจ้าชายนาซิสซัสเนี่ยทำให้ผู้หญิงทุกคนที่เห็นเขาเป็นลมหมดสติไปในทันที ซึ่งก็เป็นธรรมดาของคนที่มีคุณสมบัติโดดเด่นเช่นนี้นะครับ ทำให้เกิดความลุ่มหลงลำพองใจในรูปร่างหน้าตาของตัวเอง จนคิดว่าคงไม่มีใครอีกแล้วแหละ ที่จะมีความงดงามเท่าตัวเองอีก หากไม่มีคนที่คู่ควรแล้วล่ะก็ ข้าขออยู่คนเดียวซะดีกว่า ที่จะต้องลดตัวไปอยู่กับคนที่ขี้เหร่ ท่านผู้ฟังก็คงคิดว่าฉากนางเอกกำลังเศร้าเสียใจ และพระเอกก็บังเอิญโผล่มาพอดิบพอดี แล้วพอทั้งสองเจอกันก็รักกัน จบแบบ happy ending กันใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแบบที่ทุกคนคิดนะฮะ มันโหดร้ายมากกว่านั้น เจ้าชายนาร์ซิสซัสเนี่ยไล่ล่ากวางป่าเข้ามาจนถึงในแถบป่าลึกเรื่อยๆนะครับ แล้วเขาก็เกิดพลัดหลงป่ากับเหล่าสหายที่ร่วมคณะล่าสัตว์มาด้วย จนหาทางออกไม่ได้ เขาจึงเดินต่อมาเรื่อยๆนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเนี่ยกำลังมาผิดทาง ในขณะที่ปลายทางอีกฟากหนึ่งนั้นเนี่ยนางไม้เอ็กโคก็ร้องฟูมฟายเดินกลับไปยังที่พำนักของเธอในถ้ำบริเวณนั้น และแล้วทั้งสองก็มาเจอกันอย่างจัง ตอนแรกที่เธอเห็นก็เป็นแสงสว่างคล้ายดั่งเห็นแสงจากเทพ ดังนั้นเธอจึงมองเข้าไปใกล้ๆ เหมือนซูมมาซูมเข้าไปอีกนะ แล้วเธอก็ตกตะลึงเมื่อเห็นชายหนุ่มที่มีอายุพอๆกับเธอ เขานั้นช่างมีรูปร่างหน้าตาที่หมดจดงดงามยิ่งกว่าเทพบุตรทุกๆองค์ที่เธอเคยพบเห็นมาก่อน หนุ่มน้อยมีผมสีเหลืองทองอร่ามราวกับดวงอาทิตย์ มีสีตาน้ำเงินเข้ม หลังจากที่เพียงสบตาเท่านั้น โรคไบโพล่าของนางไม้เอ็กโคก็กำเริบขึ้นมาอีกทันที ความเศร้าโศกเรื่องที่เพิ่งจะถูกสาปเมื่อกี้ก็คลายลง มีแต่ความปลาบปลื้มทวีขึ้นเรื่อยๆในหัวใจของนาง และนางก็รำพึงรำพันในใจว่า อ่า นี่เอง เขาคนนี้แหละที่ข้าตามหามาช่วยชีวิต เขาช่างงดงาม คู่ควรกับข้าโดยแท้ นางยิ้มออกมาอย่างปลาบปลื้มในตานี้หวานเยิ้ม ทั้งๆที่น้ำตาเนี่ยยังไม่ทันแห้งเลยนะฮะ แหม หน้าหมั่นไส้นะฮะ ร้องไห้เสียใจจะเป็นจะตาย พอเจอผู้ชายปุ๊บก็ลืมความเศร้า อารมณ์เปลี่ยนกลับเป็นสาวลันลากันเลยเชียว ส่วนพ่อหนุ่มรูปงามนาร์ซิสซัสเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับปฏิกิริยาของนางไม้เอ็กโคเลยนะฮะ เพราะ น่าจะเจอบ่อยนะครับ ก็เลยถามนางไปว่า เออ ขอโทษจ้ะแม่นาง มาเป็นหนังจีนเลย ข้ากำลังหลงทาง เจ้าพอรู้ทางออกจากป่านี้หรือไม่ ช่วยบอกข้าที เอ็กโครีบตอบทันใด แต่ว่าเธอสามารถพูดได้แต่เพียงคำสุดท้ายที่เธอได้ยินเท่านั้น ข้าที ข้าที ที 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 นางเอ็กโคตอบได้เท่านั้นแหละ เจ้าชายนาร์ซิสซัสถึงแม้จะสงสัยในการตอบโต้ของนางเอ็กโค แต่เขาก็ยังกล่าวต่ออีกว่า ข้าหลงทางเดินหาทางออกอยู่นานแล้ว เจ้าพอจะช่วยข้าได้ไหม ข้าจะออกไปจากป่านี้ได้อย่างไร อย่างไร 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 เอ็กโคพูดซ้ำแต่คำสุดท้ายของเขา ไม่ว่าจะพูดประโยคใดๆมาก็ตาม จนเจ้าชายนาร์ซิสซัสเริ่มที่จะไม่พอใจที่จะสนทนากับผู้หญิงคนนี้ อะไรกัน ทำไมเจ้าต้องพูดตามข้าทุกคำเลย ทุกคำเลย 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 เอ็กโคพูดทวนคำตอบแบบนี้ทำให้นาร์ซิสซัสยิ่งหงุดหงิดเขาคิดในใจว่าแม่นางนี้ช่างสวยแต่ไร้ประโยชน์เสียจริง ไม่น่ามาคุยให้เสียเวลาด้วยเลย และเขาก็ตัดสินใจเดินจากไปเมื่อเห็นว่าเธอเนี่ยไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้แล้ว ฝ่ายนางไม้เอ็กโคเห็นท่าทีของชายหนุ่มนาร์ซิสซัสที่เดินหันหลังจากไปยังไม่สนใจนาง นางจึงพยายามที่จะเอื้อมมือไปคว้าแขนของเขามาจับเอาไว้ แต่ชายหนุ่มรีบสะบัดมือออก แล้วหันมาตวาดอย่างดุดัน ปล่อยข้านะ นางหญิงวิปลาส สติไม่สมประกอบ อย่ามาแตะต้องกายข้าให้มัวหมอง หากข้าต้องอยู่ใกล้กับเจ้าแม้เพียงอีกก้าวเดียว ข้าขอยอมตายซะดีกว่า แล้วเขาก็รีบเดินจากไป การกระทำที่ไร้น้ำใจเช่นนั้นของชายหนุ่ม จึงสร้างความเสียใจอย่างยิ่งให้แก่นางไม้เอ็กโคที่ถูกปฏิเสธจากชายที่เธอหมายปอง และไหนจะความเจ็บช้ำจากการถูกสาปของนางอีก โรคไบโพล่าของนางก็จึงกำเริบขึ้นมาอีกรอบ นางจึงได้วิ่งหนีอย่างเจ็บช้ำน้ำใจกลับไปยังถ้ำของนาง แล้วก็นั่งปรงกับชะตาชีวิตอันน่าสงสาร นางตรอมใจไม่ยอมกินข้าวกินปลาอาหารใดๆ จนกระทั่งผอมแห้ง ทีนี้ถึงเวลาที่เทพีอโฟรไดต์จะลงมาเมาส์กับเพื่อนสาวเอ็กโคตามปกติ พอนางมาถึงบริเวณป่าที่เคยจับกลุ่มเมาส์มอยกัน เหล่าเพื่อนๆนางไม้ก็บอกว่าหาเอ็กโคไม่เจอ ไม่รู้ว่านางไปอยู่ซะที่ไหน ก็เลยพากันคิดไปว่าอาจจะเจอราชินีเฮราโกรธแล้วก็สาปให้หรือเปล่า เพราะเมื่อบ่ายนี้องค์ราชินีเสด็จลงมาตามหามหาเทพที่ลงมาเล่นน้ำด้วยที่ป่าแห่งนี้ แล้วเอ็กโคเป็นคนส่งสัญญาณให้พวกเราหลบหนีไปได้ เทพีอโฟรไดต์ทราบเรื่องเข้าจึงตกใจ แล้วพากันไปหาที่ถ้ำอันเป็นที่อยู่ของนางเอ็กโค ก็พบว่าร่างกายของนางนั้นซูบลงผ่ายผอมเนื่องจากตรอมใจ อีกทั้งยังอกหักที่ถูกผู้ชายเมิน แถมยังโดนสาปให้พูดไม่ได้ เอ็กโคเจ้าเป็นอะไร เทพีอโฟรไดต์ถามขึ้น นางเอ็กโคตอบว่า อะไร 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 แล้วนางก็เบือนหน้าหนี ทำไมจะพูดได้แค่นี้ล่ะ แค่นี้ล่ะ แค่นี้ล่ะ ล่ะ ล่ะ นางพูดด้วยเสียงเบาๆนะฮะ เทพีอโฟรไดต์ก็รู้ได้ทันทีเลยว่านางเอ็กโคเนี่ยโดนคำสาปของราชินีเฮราเข้าให้แล้ว แต่นางก็แก้คำสาปนั้นไม่ได้ เทพีอโฟรไดต์จึงให้พรนางเพื่อเป็นการปลอบใจก่อนที่นางจะสิ้นลมไปว่า ถึงแม้ตัวเจ้าจะหายไป แต่เสียงของเจ้ายังคงพูดได้อยู่ในถ้ำตลอดไป หลังจากนั้น ร่างของนางก็สลายกลายเป็นหินงอกหินย้อยตามถ้ำ กระดูกของนางก็ได้กลายเป็นหิน เหลือแค่เพียงพลังวิญญาณของนางที่สามารถเปล่งเสียงดังก้องสะท้อน เพื่อทวนคำพูดของทุกคนที่อยู่ในถ้ำนั้นได้ จนเกิดเป็นเสียงเอ็กโคตามถ้ำและหุบเหว ที่ทุกคนรู้จักกันมา นับตั้งแต่บัดนั้นนะครับ เรื่องของนางไม้เอ็กโคผู้น่าสงสารได้จบลงแล้ว แต่เรื่องราวของเจ้าชายนาร์ซิซัสตัวต้นเหตุยังไม่จบนะฮะ เขานั้นก็ยังหลงทางอยู่ในป่าต่อไป เดินหาทางออกจนเหนื่อยล้ารู้สึกคอแห้งกระหายน้ำ ถ้าหากว่าได้กินน้ำแข็งใสราดน้ำแดง หรือได้กินบิงซูสักถ้วยตอนนี้ก็น่าจะดี เขาทนกระหายน้ำเดินมาเรื่อยๆ จนมาถึงบ่อน้ำใสสะอาดริมลำธารนะฮะ เขารีบพุ่งตัวเข้าไปหาบ่อน้ำและวักน้ำขึ้นมาดื่มทันที แต่พอหลังจากดื่มน้ำไปบ้างแล้ว เขาก็นอนพักสักครู่หนึ่ง และเขาก็ก้มลงไปดูที่บ่อน้ำนั้นอีกครั้ง แต่พอเขาชะโงกหน้าลงไปในน้ำคราวนี้ เห็นเงาใบหน้าของตัวเองที่สะท้อนขึ้นมาจากผิวน้ำ ทันใดนั้นคิวปิดที่โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ก็ยิงศรรักปักอกเขา ทำให้เขานั้นเน่ยเกิดตกหลุมรักเงาสะท้อนของตัวเองจากที่ผิวน้ำนั้น โอ้ นี่ใครกันหนอ เจ้าช่างดูงดงาม และคู่ควรเหมาะสมกับข้าซะจริง เอาจริงๆนะฮะ ตำนานเทพกรีกนี่ก็แต่งเรื่องเข้าทางสาววายได้อยู่เหมือนกันนะครับ เขาเพ้อนะครับ แล้วก็นอนจ้องมองเงาของตัวเองอยู่แบบนั้น ไม่กล้าที่จะวักน้ำขึ้นมาดื่มอีกนะฮะ เพราะว่าเกรงจะทำให้เงาในน้ำนั้นกระเพื่อม จนเงานั้นหายไป เขาก็จึงค่อยๆอดน้ำ อดอาหาร แล้วก็นอนตุยอยู่ที่ข้างบ่อน้ำนั่นเองนะครับ เทพีอโฟไดเห็นแล้วก็เกิดความสงสาร จึงบันดาลให้เกิดดอกไม้ขึ้นมาชนิดหนึ่ง ตรงจุดที่เขานอนตุยอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อดอกไม้ชนิดนั้นว่าดอกนาซิสซัส เพื่อเป็นที่ระลึกถึงความมีเสน่ห์และก็ความลุ่มหลงจนยากที่จะถอนตัวนั่นเองนะฮะ เรื่องราวของนาซิสซัสก็จบลงนะครับ ทีนี้ผมขอวิเคราะห์ในเรื่องราวในตำนานฉากนี้สักหน่อยนะฮะ ผมคิดว่าท่านผู้ฟังหลายๆคนก็คงจะสงสัยเหมือนกันใช่ไหมครับว่าไอ้เจ้านาซิสซัสเนี่ยที่บ้านมันไม่เคยมีกระจกเหรอฮะ ทำไมมันไม่เคยส่อง แล้วก็มันทำไมจำใบหน้าของตัวเองไม่ได้ แล้วมีใครบ้างครับที่ตกหลุมรักตัวเองถึงขนาดที่ไม่ยอมกินข้าวกินปลาแบบในเรื่องนี้บ้างนะฮะ ดูแล้วก็เป็นตำนานที่ก็น่าจะแปลกนะฮะ ไม่ค่อยจะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ เรื่องราวชะตาชีวิตผู้อาภัพจากคำสาปของเทพทั้งสองคนนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะฮะ ท่านผู้ฟังชอบหรือไม่ชอบกันอย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย